พิธาเลคเชอร์นิสิตมศวลั่นหากก้าวไกลเป็นรัฐบาลดันศกสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ด้วยสี่ส เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ห้องประชุมชั้นสองคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล กก.บรรยายพิเศษหัวข้อ ซอฟต์พาวเวอร์ไทยจะไปต่ออย่างไรในเวทีโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศ ภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีนิสิตให้ความสนใจรับฟังจนเต็มห้องประชุมชั้นสองคณะสังคมศาสตร์ นายพิธากล่าวว่าวันนี้เป็นการมาพูดที่มศวครั้งแรกไม่ได้ต้องการมาเลคเชอร์หรือบรรยายฝ่ายเดียว แต่ต้องการเป็น facilitator กระบวนกร ที่นำกระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียนที่เป็น Flip Classroom ซึ่งเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน การแลกเปลี่ยนและการถามตอบแต่ละคำตอบไม่มีถูกหรือผิด ทั้งนี้ขอแบ่งเนื้อหาเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง หาความหมายของ Power และประเภทของ Power ความแตกต่างระหว่าง Hard Power กับ Soft Power และ Soft Power กับ Pop Culture สอง Orange Economy คืออะไร และ สาม อนาคตของ Soft Power ไทย โดยพิธาตั้งคำถามให้นิสิตตอบและแลกเปลี่ยนกัน ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่รัฐบาลทำขณะนี้คือการสนับสนุนระดับอุตสาหกรรมเป็นรายอุตสาหกรรม เช่นกีฬาการท่องเที่ยวอาหาร แต่สิ่งที่ควรจะเป็นคือการยกระดับเป็น Orange Economy หรือ Soft Power เช่นเดียวกับที่ประเทศเกาหลีใต้ทำ ซึ่งสร้างด้วยคอนเทนต์ Creativity และ Culture นายพิธากล่าวว่า Soft Power คือเป้าหมาย End ไม่ใช่วิธีการ Mean เป็นเรื่องระยะยาวมากกว่าระยะสั้น และคำนึงถึงเรื่องคุณค่าทางการเมือง Political Value ของประเทศมากกว่าเรื่องมูลค่า เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและนโยบายต่างประเทศ เช่นในความเห็นของตน Soft Power ของประเทศไทยคือความหลากหลาย Diversity อยากให้คนทั่วโลกจดจำว่าไทยคือประเทศแรกแรกในเอเชียที่ผ่านกฎหมาย สมรสเท่าเทียม คืนสิทธิและศักดิ์ศรีให้คู่รักทุกเพศแต่งงานกันได้ โดยหากตนและพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล บทบาทของรัฐเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจสร้างสรรค์และซอฟต์พาวเวอร์ ต้องทำให้เกิดสี่ส ประกอบด้วย หนึ่ง เสรีภาพ คือการปล่อยของเพื่อลองผิดลองถูกในสังคมที่อดทนอดกลั้นได้ เช่น แก้ไขกฎหมายที่กดทับการแสดงออก สอง สวัสดิการคือการให้คนในวงการสามารถคิดทำสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ เช่น สัญญาแรงงานต้องเป็นธรรม สาม ส่งเสริม เช่นไทยควรสนับสนุนงบประมาณด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์อีกประมาณ สิบ เท่า และ สี่ ศึกษาคือการสนับสนุนการศึกษาด้านศิลปะ เพื่อเพิ่มผู้มีความสามารถหรือผู้มีพรสวรรค์ ทาเลนต์ ในวงการให้มากขึ้น จากนั้นช่วงท้ายเป็นการถามตอบมีนิสิตถามคำถามอย่างหลากหลายโดยนายพิธากล่าวชื่นชมและระบุว่าการประเมินว่าห้องเรียนนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ ไม่ได้มองจาก performance ว่าผู้เรียนตอบคำถามถูกต้องหรือไม่ แต่มองจาก participation คือผู้เรียนมีส่วนร่วมในห้องเรียนมากน้อยแค่ไหน ซึ่งห้องเรียนในวันนี้เป็นหนึ่งในห้องเรียนที่ตนรู้สึกประทับใจมาก